สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้หนิงก็ไอ้นี่เนาะมานอนอาบแดดจ้านี่เนาะก็จะมีไอ้นี่นะคะ มีเปนะคะเราก็จะมานั่งมานอนอาบแดดนะคะ นี่เนาะก็นอนอาบแดดในสวนเราเองนะคะ นี่เนาะนี่จ้าชิวๆจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกแอปเปิลจ้ะพี่น้องนี่ ดอกแอปเปิลดกมากสวยมากนะคะ นี่ ดกมาก ดอกแอปเปิลต้นของเพื่อนบ้านนะคะ สวยแล้วก็ดกมากจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะดอกแอปเปิลเอ้ยดกคักดกแน่จ้ะนี่จ้าดอกแอปเปิลดอกแอปเปิลบ้านเพื่อนบ้านหนิงเองจ้ะพี่น้องหัวติดกันจ้ะนี่ดกมาก เบิ่งจ้ะพี่น้องต้นแอปเปิลเนาะดอกปีนี้เยอะมาก นี่มาเบิ่งต้นของหนิงจ้า อันนี้ต้นของบ้านหนิงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสามีเพิ่นตัดออกปีนั้นจ้ะเพิ่นก็เลยกำลังแตกจ้ะนี่เนาะจ้ะคลิปนี้หนิงพาเบิ่งดอกแอปเปิลจ้ะพี่น้องของหนิงกันหน่อยนึงแต่ก็กินบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้องเพื่อนบ้านอีกพุ่นจ้ะของเพื่อนบ้านเนาะขาวเต็มไปหมดเลยเนาะนู่นสวยมากนะคะ นี่เนาะของเพื่อนบ้านนี่จ้ะนี่แล้วหนิงก็จะพามาชมบริเวณของเพื่อนบ้านอีกนะคะนู่นต้นนู้นก็ดอกเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ดอกแอปเปิลนะคะเนาะนี่จ้ะนี่พุ่นเพื่อนบ้านฟังพุ่นพี่น้องฟังพุ่นแห่งแต่หลายเดี๋ยวหนิงพายางไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะของเพื่อนบ้านฟังนี่เป็นสวนเลยจ้ะพี่น้องนี่เนาะดอกแอปเปิลมันก็หลายนี่จ้ะเพิ่นอันนั้นจ้ะดอกแอปเปิลเพิ่นหลายอันเบอร์รี่เพิ่นหลายจ้ะพี่น้องนี่คืออันนี้ก็จะเป็นของเพื่อนบ้านเนาะนี่เพื่อนบ้านรอบๆบ้านหนิงเต็มเต็มไปเบิดจ้ะแอปเปิลนี่เนาะจ้ะเพื่อนบอกให้หนิงไปเก็บทุกปีจ้ะพี่น้องมีอยู่ปีนึงหนิงไปเก็บเอาผลไม้หมากสีแดงๆนะจ้ะพี่น้องแต่ว่าอันมื้อนี้หนิงถ่ายให้เบิ่งไกลๆเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนบ้านบ่ได้ออกจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากฎหมายของที่นี่น่ะเราไม่สามารถเข้าบ้านคนอื่นได้โดยที่เขาไม่อนุญาตนะคะเนาะถ้าถ้าหนิงเห็นเพิ่นถ้าเพิ่นออกมาจังซี่หนิงกะเว้ากับเพิ่นหนิงกะขอเข้าไปถ่ายวิดีโอเพิ่นก็ให้ไปอยู่จ้ะเพิ่นก็ให้ไปอยู่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เฮาบ่เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้องเพราะว่าคนฟินน่ะเพิ่นก็อยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพราะว่าสภาพอากาศก็นี่แหละถ้ามีแดดเพิ่นก็ออกมาแน่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะเพิ่นก็แบบว่าอันนั้นจ้ะ นี่ ทุกปีแล้วบอกให้หนิงไปเก็บเอาหนิงกินบ่ไหวหนิงกินบ่เบิดจ้ะพี่น้องนี่ ทั้งผลไม้หมากสีแดงเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะคือที่ฟินแลนด์เราไม่สามารถเข้าบ้านคนอื่นได้โดยพลการนะคะเนาะถ้าไม่ได้รับอนุญาตนะคะแต่หนิงก็ว่ามันก็ดีนะมันเป็นความปลอดภัย เนาะนี่จ้ะ นู่นบ้านพักหนิง คุณจ้ะสามีเฮ็ดให้น่ารักน่ารักนั่นจ้ะ บ้านพักแล้วก็อันนั้นเนาะจ้ะเนาะ นั่นก็จะเป็นโล่งจอดรถเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้า พาชมนะคะบริเวณรอบบ้านเนาะนี่จ้าพี่น้องก็จะเป็นเปเนาะจ้ะเนาะ เปนอนอาบแดดนะคะเปนอนอาบแดดเปนอนเล่นเนาะ นี่จ้า พาชมดอกแอปเปิลเพื่อนบ้านนะคะเนาะ ก็จะเป็นสวนแอปเปิลเพื่อนบ้านจ้ะนี่เนาะ นี่ ลงมานี่ก็ จะเป็นสวนผักหนิงนะคะนี่เนาะ นี่จ้ะพี่น้องก็อย่าลืมพาเขาไปเบิ่งข้างในมีอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ จะเป็นบ้านพักน้อยๆจ้ะพี่น้องน่ารักน่ารักเนาะ อันนี้ก็ จะเป็นอันนั้น ใบแมงลักไทยจ้ะพี่น้องนี่ หนิงปลูกไว้ใส่แกงเฮ็ดจ้ะพี่น้องนี่จักหน่อยก็เฮ็ดมากแล้วเนาะ เฮ็ดเพิงหวาน เห็ดต่างๆนะคะนี่ เป็น ใบแมงลักไทยอันนี้ ใบแมงลักสีม่วงจ้ะพี่น้องรอดบ่เนาะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะนี่เนาะนี่ นี่อันนี้ก็ เป็นไอ้นี่นะคะ เป็นคะน้าจ้ะพี่น้องนิ้งก็ล่องปลูกเบิ่งว่าสิรอดบ่เนาะจ้ะเนาะนี่คะน้าจ้ะพี่น้อง พอส่วนมากปลูกข้างนอกแล้วมันมันบ่ค่อยแตกบ่ค่อยใหญ่มันหนาวจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะนี่เนาะ มะเขือเทศจ้ะนี่ มะเขือเทศพันธุ์ต่างๆนะคะพริกพริกออกหน่วยได้กินแล้วเด้ นี่ ออกลูกแล้วจ้ะพริก นี่ อันนี้ก็อันนั้นจ้ะ ส่วนอันนี้นะผักบุ้งนะคะนี่ ผักบุ้งไทยห้าวล่ะจ้ะพี่น้องนิ้งกะอันนั้นเบิ่งว่าจะรอดบ่พี่น้องนี่ ต้นหอมนี่ต้นพริกไทยจ้ะพริกของประเทศไทยนี่ นิ้งซื้อมาปลูกจ้ะนี่นี่ก็จะเป็นสะระแหน่ สะระแหน่แล้วก็ต้นพริกเนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น อัน ผักชีไทยนั่นแหละจ้ะพี่น้องนิ้งเบิ่งก่อนมันใหญ่มันจะเป็นจังใด อันนี้ก็เป็นอันนี้เนาะ เป็นหอมจ้ะนี่ นี่สามีมันก็เฮ็ดเป็นชั้นให้จ้ะชั้นว่างของน่ารักน่ารักนี่จ้ะ นี่ อันนี้ก็ผักชีโรยหน้านะคะเนาะนี่ กินได้แล้วด้วยจ้ะเด้อ นี่หอมนะคะนี่ หอมเขาบอกว่าออกเร็วมาก นี่เนาะ ส่วนอันนี้น่ะ นิ้ง นิ้งเพาะอันนั้นจ้ะพี่น้อง เพาะ ใบแมงลักของเมืองไทยไว้อีกจ้ะพี่น้องเพราะว่าหนิงกะ เน้นใบแมงลักอยู่พี่น้องเพราะว่าเห็ดมันหลายเนาะจ้ะเนาะยามแกงแกงใส่ใบแมงลักมันจังแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอันนั้น ถั่วถั่วสีม่วงนะคะเนาะ อันนี้เป็นฟักทองนะคะนี่ หนิงลองลงฟักทองเบิ่งจ้ะพี่น้องฟักทองบ้านเฮาบ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่เนาะอันนั้นเป็นแตงจ้ะพี่น้องจะรอดบ่เนาะนี่ นี่จ้ะพี่น้องนี่เนาะนี่ก็ สวนผักย่อมๆหน่อยๆหนิงจ้ะพี่น้องนี่เนาะ ส่วนข้างในนี่นะคะหนิงจะเน้นปลูกหนิงจะเน้นปลูกผักไทยเนาะพี่น้องเนาะข้างในนี่จ้ะพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าผักไทยน่ะปลูกข้างนอกเพิ่นบ่ออกจ้ะพี่น้องเพิ่นออกซ่าเพิ่นบ่ออกเนาะหนิงก็จะปลูกข้างในนี่หนิงจะพยายามปลูกผักที่ว่าเป็นผักไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันจ้ะเดี๋ยวหนิงพาไปเบิ่ง อันปลูกสลัด ผักเมืองนอก อันนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่นะคะนี่แบล็คเบอร์รี่จ้ะนี่ นี่บักยมฝรั่งอีกสามต้นอยู่นี่นี่ นี่จ้ะ บักยมฝรั่งนี่สามต้นดกดกนี่ นี่แปลงนี้ก็จะเป็นผักไทยนะคะผักสลัดสลัดฟินแลนด์จ้ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าเฮาปลูก ถ้าเฮาปลูกสลัดฟินแลนด์ผักฟินแลนด์น่ะเขาเกิดดีจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขามักอากาศหนาวเนาะหนิงก็เอา สลัดเอาหยังจั่งซี้หนิงเอามาไว้นี้ นี่จ้ะหนิงเอามาไว้นี่แต่ว่าผักไทยผักหยังหนิงจะเอาไปไว้อยู่นั่นจ้ะพี่น้องนี่เนาะหนิงจะเอามาไว้นี่ เพราะว่าเขาอุ่นจ้ะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ โอ้ยนี่ นี่เนาะมันก็จะเป็นโซนไผโซนมันจ้ะพี่น้องพุ่น โซนทั้งสวนทั้งดอกไม้เนาะ ทั้งหน้าบ้านก็จะอยู่ทั้งพุ่นจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโล่งจอดรถเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ นี่ นี่ขอบอกพุ่น ดอกแอปเปิลเพื่อนบ้านพี่น้องเอ้ยงามโพด งามโพดงามโพดมีแต่แอปเปิลจ้ะพี่น้องพุ่น รอบข้างรอบเอวนิ่ง <coughs> รอบข้างรอบเอวบ้านนิ่งอะมีแต่ต้นแอปเปิล นี่ ยามนั้นมาน่ะกินบ่เบิดพี่น้องเนาะ กินบ่เบิดเพื่อนบ้านก็บอกว่า ให้ไปเก็บเอา นี่เนาะ หนิงก็บ่ได้ไปเก็บดอกจ้ะพี่น้องลำพังต้นของหนิงหนิงก็กินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง บางปีหนิงก็ไปเก็บนำเพิ่นอยู่แต่ว่าบางปีหนิงก็บ่ได้ไปเก็บจ้ะนู่น ดอกแอปเปิลเพื่อนบ้าน สวยสวยจ้ะนู่น นู่นเนาะนี่จ้า มันก็จะเป็น บรรยากาศ นี่เนาะจะพาชมสวนนะคะนี่เนาะ สวนดอกไม้ ต่างๆนะคะเนาะ นู่นสวนสตรอเบอรี่หนิงอยู่นู่นหนิงยังไม่ได้ไปดูแลเอาเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ก็อันนี้เนาะ อืมดอกไม้กำลังบาน นี่ขอบอก นี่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  นี่ดอกน้อยๆกำลังบานเต็มเลยจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ นี่จ้ะ นี่ดอกไม้นะคะ สามีหนิงซื้อดินมาให้อีก นี่จ้ะก็ จะเป็นบริเวณสวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนสวนดอกไม้เนาะ ดู อันนี้จ้ะ ดอกอันนี้นะปีนี้ไม่สวยเลยขอบอก ขอบอกว่าไม่สวยเลยนะคะ เพราะว่า ช่วงที่เขาออกดอกฝนตกทุกวัน ฝนตกเป็นอาทิตย์เนาะ เขาก็เลยเปื่อยเหมือนกับว่าดอกไม้เขาเปื่อยนะคะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสนนะคะ นี่ ต้นสนต้นเล็ก นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นโซนสวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนสวนดอกไม้นะคะ นี่ คือดอกไม้สวนดอกไม้โซน สวนดอกไม้เราก็จะทำเป็นแปลงเป็นแปลงนะคะเนาะ เราก็จะทำเป็นโซนเป็นโซนนะคะเนาะ นี่ นี่คือโซนสวนดอกไม้จ้ะพี่น้องนี่ นี่ขอบอกว่าดอกอันนี้จะสวยนะคะ นี่นิ่งมากมากดอกอันนี้จ้ะพี่น้อง ดอกอันนี้ เดี๋ยวนิ้งจะอันนั้น อันนั้นไม่อยู่พี่น้องเฮ็ดไม่อยู่จ้ะนี่ เฮ็ดไม่อันเอาดอกไม้ขึ้นไปข้างบนอีกจ้ะพี่น้องนี่เนาะ นี่จ้ะ ดอกอันนี้ก็สวยนะคะ นี่เนาะ นี่ นิ้งกับปลูกดอกไม้จ้ะพี่น้องจักสิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เฮ็ดให้บ้านสวยงามเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ มันก็อยู่ในสวนของเรานะคะ นี่เนาะ นู่นท่ามกลางดอกไม้ ท่ามกลาง ดอกแอปเปิลเพื่อนบ้านสวยๆนะคะ นี่ นี่เนาะก็ จะเป็นสวนเรา อันนี้ก็จะเป็นห้องย่างบาร์บีคิวสำหรับหน้าหนาวนะคะ หน้าร้อนก็อยู่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะ นี่ที่นิ้งลงบ่อน้ำอุ่นให้เบิ่งนั่นแหละจ้ะ หน้าหนาวแห้งลงมวนจ้ะพี่น้องนี่เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ที่มันเกิดเกิดทุกปีเนาะ อันนี้นะ คือให้เขาเกิดทุกปีจ้ะ อันนี้ดอกสีเหลืองสวยมากนะคะ นู่นเนาะ อันนู้นก็จะเป็น อันเปจ้ะ เปนอนเล่น เปนอนอาบแดดนิ้งจ้ะพี่น้องนี่เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะคะ ที่ปิ้งย่างเนาะ เขาเอิ่นว่าอีหยังนะ เครื่อง เครื่องปิ้งย่างจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ก็จะเป็น เอ เตา เตาย่าง นี่เนาะ เตาย่างจ้ะ เตาย่าง เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง นี่จ้ะ เป็น เตาย่างแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ นี่เนาะ หน้าร้อนพวกนี้ก็จะมาย่างอาหารกินจ้ะพี่น้องย่างในห้องอันนั้นแน่ย่างน้ำอันนี้แน่จ้ะพี่น้อง แล้วแต่แล้วแต่โอกาสแล้วแต่เราจะสะดวกเนาะนี่ ส่วนมาทางนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวเนาะ จะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวเป็นอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีไฟมีอะไรเนาะ นี่จะโต๊ะนั่งกินข้าวกัน นั่งกินข้าวนอกบ้านก็คือ หน้าร้อนมาเราก็จะมานั่งกินข้าวนอกบ้านเนาะชิลๆแบบว่าทำอาหารกินแล้วก็ นั่งกินข้าวนอกบ้านแบบว่า หน้าหนาวมาเราอยู่กับอยู่แต่ในบ้านมันอยู่ในบ้านยาวนานแล้วเนาะ เราก็อยากออกมากินข้าวนอกบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> เบิ่งเคสโทรศัพท์นี่ นี่จ้ะก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวจ้ะพี่น้อง โต๊ะกินข้าว มันก็จะยืดออกได้อีกได้พี่น้องนั่งได้แปดคนเก้าคนพุ่นละจ้ะนี่ถ้ามีหมู่มีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ ก็จะเป็นบริเวณ สวนเนาะ สวนอันนี้ก็จะเป็นสวน สวนหน้าบ้าน สวนดอกไม้หน้าบ้านเนาะแล้วก็ก็ เป็นรูบาบเด้อพี่น้องเด้อนี่การรูบาบขอบอกว่าการใหญ่ๆเด้อขอบอกนี่ การรูบาบ มันจะเปรี้ยวนี่เอาไปตำส้มกินก็ได้จ้ะพี่น้องแต่ว่า กินรูบาบแล้วกินนมตามไปแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันจะท้องเสียจ้ะ เบิ่งดอกเพิ่น ดอกรูบับนะคะนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะนี่ดอกโบตันจ้ะพี่น้องนี่ กำลังจอดอกเต็มอยู่นี่ นี่จ้า เบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้ก็ดอกหลายอยู่ นี่จ้ะเพราะว่าสามีเพิ่นตัดตัดออกจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันใหญ่มันสูงเฮาก็ตัดออกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มฟื้นนะคะเนาะ ก็ กำลังจะฟื้นนะคะเพราะว่าเราตัดออกเนาะนี่จ้ะ มันมันใหญ่มันสูงมันอันเกะกะเฮาก็ตัดออกจ้ะนี่ ดอกมีหลายอยู่เด้พี่น้อง นี่เนาะ พูนนิ้งให้เบิ่งของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านของยายอีกคนนะคะ เพื่อนบ้านบ้านหลังนี้ที่นิ้งไปเกณฑ์หิมะให้ตอนหน้าหนาวนะจ๊ะพี่น้อง เบิ่งดอกแอปเปิลเพิ่น เอ้ยโผดโพขาวโพลนไปหมดนะคะ รอบๆบ้านนิ้งนี่ต้นแอปเปิลขาวโพลนไปหมดจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง ดอกไม้นะคะนี่ดอกอันนี้ก็จะสวยนะคะเนาะนี่จ้ะ ว้าว นี่จ้ะ ก็จะอันนี้เนาะ บานยังไม่หมดนะคะนี่แถวนี้ก็เหลืออยู่จ้ะ